อ่ะนะครับกลับมาอีกช่วงหนึ่งรายการ
ช่วงเปิดโลกพระเครื่อง
พระเครื่องกรุงสยามช่วงเปิดโลกพระเครื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่งคุณมด
ค่ะ
คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณมดมีพระเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับที่สร้างเหรียญนั่งพานนี่เยอะแยะ
อืม
เยอะแต่ที่ดังอันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
หลวงปู่ทิมรุ่นนั่งพาน
เหรียญนั่งพานเขาเรียกจริงๆเขาเรียกเหรียญสมเด็จพระศรีราชา
เหรียญ
นะฮะเหรียญนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกเหรียญหนึ่งของวงการนะครับแพงๆองค์เกือบแสน
อ๋อ ค่ะ อืม อื
เนื้อพิเศษพิเศษมีโค้ดพิเศษองค์เป็นแสน
ม ค่ะ
นะครับแล้วก็เหรียญนั่งพานนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับการ เหมือนกับแบบว่าเอามาเป็นต้นแบบให้กับเกจิหลายๆอาจารย์ทำเหรียญนั่งพานหลวงปู่คำพันธ์วัดท่านมหาชัยก็ทำเหรียญนั่งพานปู่ม่นวัดเนินตามาก็ทำเหรียญนั่งพานเกจิอาจารย์หลายต่อหลายรูปก็ทำเหรียญนั่งพานเป็นการออกแบบกลมกลืนกันระหว่างรูปของเสมาคุณผู้ชมคุณมดลองนึกภาพดูนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเสมาทำมาจากอะเสมาแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นรูปพาน เป็นรูปพานแล้วมีพระเถรานุเถระเนี่ยนั่งอยู่บนพาน
อืม ค่ะ
นะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ขอบเหรียญเนี่ยนะครับรับด้วยตัวพญานาค ส่วน
อืม
<coughs> ยันด้านหลังเนี่ยก็แล้วแต่พระเกจิอาจารย์ท่านจะนิยมใช้ยันประเภทไหน
อืม
นะครับบางรูปก็ใช้ยันห้าบางรูปก็ใช้ยันอสีสติบางรูปก็ใช้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ มีเกจิอาจารย์อยู่รูปหนึ่งนะครับท่าน เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม
นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ชื่อท่านเนี่ยนะครับเป็นชื่อที่เป็นมงคลด้วย นะครับก็คือหลวงปู่โสรสยะโสทโลวัดโคกอู่ทองอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
อืม
หลวงปู่โสรสเนี่ยนะครับตามประวัติว่าไว้นะครับว่าเป็นศิษย์นะครับสายหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา นะครับแล้วก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเนี่ยนะครับสืบทอดนะครับ
อืม ค่ะ
พุทธาคมนะครับมาจากหลวงปู่สุขวัดประคองมาขำเท่า
อืม
สายปราจีนบุรีเนี่ยนะครับเรียนตรงๆว่าแถวนั้นเนี่ยนะครับก็ติดชายแดน
อืม
นะฮะเกจิอาจารย์ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่เก่งไม่แข็งจริงเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนเหมือนกับแบบว่าประมาณหมอเขมรจะเล่นในยุคก่อนนะ
คือเล่นเล่นของอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ถูกต้องใช่ครับเล่นของปล่อยของบางที
อ๋อทางปราจีนนี่พอเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็น
สระแก้วเอาอะไรประมาณนั้นสมัยก่อนสระแก้วเป็นอำเภอ
สระแก้วแล้วก็เขมร อืมค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสระแก้วก็เป็นอำเภอก็ติดอยู่ชายแดนนะคือสรุปก็คือปราจีนเนี่ยติดอยู่ชายแดนอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเกจิอาจารย์ แถวนั้น
ค่ะ
ปราจีนบุรีเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะพุทธานุภาพพุทธคุณพุทธคมพุทธคมเนี่ย
ค่ะ
นะครับท่านจะออกไปแนวคงกระพันชาตรี
อืม
นะครับคุ้มครองแคล้วคลาดเมตตา
อืมอืม
นะครับหลวงปู่โสรสเนี่ยชื่อท่านดีอยู่แล้วโสรสแปลว่า 16 16นะครับ16
ค่ะ
16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน
อืม
นะฮะแล้วก็มีตะกรุดชื่อตะกรุดโสรสนะครับ
อืม
หลวงปู่โสรสเนี่ยนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนในจังหวัดปราจีนบุรีโดยเฉพาะอำเภอประจันตคามเนี่ยกราบไหว้มานานมากแล้วล่ะคือดังในพื้นที่ดังมานานมากแล้ว
อืม
นะครับพอมาวันหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ
นะครับก็ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ทางวัดเองเนี่ยก็จัดสร้างวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่งเขาเรียกรุ่นรวยทันใจ
อืม อืม
ครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกที่เป็นเหรียญนั่งพานคุณมดลักษณะเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญนั่งพานนะครับก็เป็นรูปหลวงปู่โสรสนี่แหละนั่งอยู่บนพานแล้วก็ขอบด้านล่างเนี่ยเขียนว่าอายุ 98 ปีพรรษาที่ 77 นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นยันเกาะเพชร
ค่ะ
คำถามถามว่าทำไมต้องเป็นยันเกาะเพชร ยันเกาะเพชรเนี่ยนะครับสืบทอดพุทธคมมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นึกออกใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยจะมีการเป่ายันเกาะเพชร
อ่า
หลวงพ่อปานในสมัยก่อนเนี่ยนะครับจะเขียนยันเกาะเพชรเนี่ยให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่สนิทเพราะว่าการชักยันนี่จะยาก
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ต้องใช้เวลา
อืม
แล้วก็ต้องปราณีตพอสมควร รุ่นนี้เป็นรุ่นแรก นะครับที่ บรรจุยันเกาะเพชรอยู่ด้านหลัง
หมายถึงด้านหลังหลวงพ่อ
ถามว่า ถูกต้อง
อือหือ
ถามว่าทำไมต้องเป็นยันเกาะเพชร
ค่ะ
เพราะยันเกาะเพชรนี่นะครับพุทธคุณก็คือส่งเสริมให้กับผู้ที่ครอบครองหรือผู้ที่มียันนั้นเนี่ย
อื
นะครับแคล้วคลาดเมตตาปลอดภัยส่งเสริมดวงชะตา
ม ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณมด มีการเป่ายันเกาะเพชรนะครับมีการเป่ายันเกาะเพชรที่วัดบางนมโคเนี่ยนะครับ มีเรื่องบันทึกว่า ไม่ใช่เรื่องเล่านะครับมีเรื่องบันทึกว่า มีผู้หญิงท้อง
ค่ะ
นะฮะไปร่วมในพิธี
อือหือ
แล้วปรากฏว่าพอคลอดลูกออกมาลูกแม่ลูกคลอดลูกออกมาหน้าผากเด็กเนี่ยเป็นรูปยันเกาะเพชรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอ
อ๋อ
แล้วที่มีการบันทึกแล้วก็ลูกหลานของคนคนนี้ยังอยู่คือเมื่อหลายสิบปีก่อนมีผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยเด็กๆวัยรุ่นไปร่วมพิธีเก่าเป่ายันเกาะเพชรกับหลวงพ่อปาน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเสียชีวิตเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา
อืม
ในการฌาปนกิจศพก็ทำตามประเพณีเรียบร้อยวันเก็บอัฐิ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าที่หน้าผาก มีรูปยันเกาะเพชรอยู่ที่บริเวณกะโหลกหน้าผาก เป็นที่ฮือฮามากแถวบางนมโคเพราะฉะนั้นยันเกาะเพชรนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเกาะเพชร
อืม ป้องกันพยันตรายต่างๆอือหือ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหรียญนั่งพานหลังยันเกาะเพชรรุ่นนี้
อือหือ
นะครับนัยความหมายคือป้องกันพยันตราย แคล้วคลาดเมตตาส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรือง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เดี๋ยวทีมงานผมขึ้นเบอร์ให้
ค่ะ ติดต่อมาที่มดก็ได้ค่ะคุณเด็ด
อ๋อเบอร์ก็เบอร์คุณมดไง
ใช่
นะครับอยากจะเช่าก็ติดต่อมาที่เบอร์คุณมดคุณมดนี่ไม่พลาดทุกเม็ดเลยนะคุณมดนะ
ใช่เดี๋ยวมา ฮะไม่พลาดไม่พลาดสักรุ่นหนึ่งไม่พลาดไม่
ไม่พลาดเลยนะสักรุ่นเลยนะไม่พลาด หล่นทั้งรุ่นได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณเดชนะคือเราต้องช่วย
เพราะอะไรฮะ ช่วยหรือทำมาหากิน
ช่วยทางวัด <laughs> ช่วยทางวัด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น คือคุณมดเนี่ยมีเจตนาว่าอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นช่องทางการกระจายบอกกล่าวเล่าสิบ
อ่า
ว่าความเป็นมาอะไรยังไงแล้วก็ไปจองได้ที่ไหน
ใช่
บางคนอยู่อุดรธานีที่ไปจองตรงใดล่ะ
เออ
บางคนอยู่สุไหงปาดี จะไปจองตรงไหน
คือบางทีเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
โทรมาหาคุณมดจบ
ใช่คือบางครั้งเนี่ยนะอาจจะแบบไม่มั่นใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดโทรหาเนี่ยศูนย์พระตรงนี้แล้วเนี่ยจะได้พระไหมคือมันเป็นคำถามอะไรที่มดอาจจะโดนถามมาตลอดนะคุณเดช
ไม่ใช่หรอกบางทีเขาก็ไม่รู้จัก
ใช่แล้วเขาไม่รู้จักไงแต่ถ้าเกิดว่า
เห็นหน้าค่าตาเขาก็
ถ้าโทรมาหามดแล้วเนี่ยมั่นใจแน่นอนเลยแล้วว่ายังไงต้องได้พระแน่
นอกเหนือนะครับจากเหรียญนั่งพานรุ่นแรกแล้วเนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมกับคุณมดเนี่ยได้ดูพระปิดตาทรงพาหนะสัตว์
ค่ะ อ๋อที่ขี่ไก่ใช่ไหมคะ
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเป็นการออกแบบ นะฮะเป็นการออกแบบครั้งแรก เป็นพระปิดตานั่งทรงพาหนะสัตว์โดยเฉพาะทรงไก่หางพวง
อืม
ทำไมต้องทรงไก่หางพวง คุณผู้ชมครับวัตถุมงคลชุดนี้ในการออกแบบนี้ผมมองเลยนะฮะโภคทรัพย์ยืนยัน confirm ฟันธงเอา3อย่างเลย ยืนยัน confirm ฟันธงว่าเขาออกแบบให้เกี่ยวกับโภคทรัพย์นั่นคือพระปิดตาเนี่ยปิดตาไม่ใช่ปิดทรัพย์นะครับปิดตามหาลาภนะครับเป็นพระปิดตามหาลาภนะครับนั่งอยู่บนฐานบัวเม็ดเขาเรียกฐานบัวเม็ด
อืม
นะครับลักษณะพระเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะเป็นลักษณะพระพิมพ์ของหลวงพ่อปานวัดบรมโค ด้านล่างนี่จะเป็นไก่คือปกติหลวงพ่อปานท่านจะมีไก่มีครุฑมีเม่นมีปลามีโอ้เยอะแยะ
อืม ใช่ ค่ะ เหมือนค่ะ
แต่เน้นสำหรับการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้คือทรงไก่ผมไม่อยากเรียกขี่ไก่น่าเกลียด
ทำไมอ่ะ
ทรงเอาคุณพระขี่จะได้ยังไงล่ะ
อ๋อเป็นพระอ๋อเป็นพระใช่ไหมคะ
พระทรงไก่สินะฮะ
เออค่ะ
ทรงไก่หางพวง
อือฮึค่ะ
แต่ดูแล้วเหมือนจะหางสามเส้นเลย
ค่ะ
นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชม จะเป็นยันเกาะเพชรเหมือนกัน แล้วด้านบนเนี่ยนะฮะจารึกอักษรว่าหลวงปู่โสรสด้านล่างวัดโคกอู่ทอง
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์พระนาคปก ลายล้อมด้วยนะฮะอักขระยันต์มะอะอุ
อืม ค่ะ
มะอะอุนะฮะแล้วด้านล่างเนี่ยเป็น run number
อืม
ด้านล่างเป็น run number นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะไม่ใช่จำไม่ผิดมองไม่ผิดเนี่ยทุกองค์เนี่ยฮะ อ๋อเนื้อสัตตบงกฎจะโรยผงตะไบพระกริ่ง
อืม
จะโรยผงตะไบพระกริ่งนะฮะน่าสนใจรุ่นนี้น่าสนใจแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะคุณเดช
ขอแถมนิดหนึ่งคุณมด
ค่ะ
นะครับรุ่นนี้นี่มีเบี้ยแก้รวยทันใจด้วยนะ
เบี้ยแก้รวยทันใจ
เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้ดูเห็นไหมฮะเบี้ยแก้รวยทันใจ
ค่ะ
นะฮะสร้าง99องค์นี่ผมก็มีเบี้ยแก้เดี๋ยววันหลังจะโชว์
จานมือแล้วก็เลขนะคะ
ไหน
1,500 บาทเองค่ะ
โอ้เหรอฮะ
ใช่1,500 บาทนะคะเบี้ยแก้
แล้วก็ตะกรุดมหาระงับยาว6 ดอกลงรักปิดทองสร้าง500ดอกโอ้น่าสนใจ
ค่ะ ดอกละ 1,200 บาท
เหรอฮะ
อือหือ
คุณมดยังมีอยู่นะ
มีค่ะ
ยังรับจองอยู่ไหม
รับค่ะ
รุ่นรวยทันใจนี่นะฮะ
ไม่คือเขามาเพิ่งมาเปิดเผยในรายการเราเป็นที่แรกเลยนะคะเนี่ย
อ๋อมีพระปิดตารวยทันใจเนาะนะครับพระปิดตาพุทธคุณเด่นเรื่องโชคลาภไก่หางพวงเรื่องทำมาหากิน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ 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 หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะดูรายการแล้วยังไม่จุใจนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่หน้าเว็บ
นะฮะยันเกาะเพชร คุ้มครองกองไก่
uamulet.com พอเรา double click ที่แบนเนอร์ใช่ไหมคะแล้วก็จะมันก็จะลิงก์ไปที่เว็บผ้าใหม่เลยคุณเด็ด
แบนเนอร์ฮะ ถูกต้อง
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะที่เราพูดคุยกันวันนี้ทั้งหมดนะคะรายละเอียดจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถที่จะกดจองนะคะคุณเด็ดในหน้าเว็บได้เลยนะคะเป็นอัตโนมัตินะคะ
ใช่ครับ นะฮะ หรือถ้าใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นโทรหาคุณมดฮะ
ค่ะถ้าใช้เดี๋ยวไม่เป็นก็โทรหามดก็ได้นะคะ
นะฮะโทรหาคุณมดนะครับอยากจะได้อยากจะเช่าหลวงปู่โสรสเนี่ยนะผมจะบอกให้นะชื่อท่านดังมาพักหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะหลวงปู่โสรสเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ทางปราจีนบุรีเนี่ย ได้รับนิมนต์ไปนั่งปกอธิษฐานจิตนะหลายพิธีใหญ่ๆนะหลวงปู่โสรสนะฮะแล้วแต่ว่าด้วยความที่ท่านชราภาพมากแล้วก็ไม่ได้เดินทางถี่มากมาย
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ 98แล้วอีก2 ปีก็100แล้วคุณมดเลย
ค่ะโอ้โหนี่ที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะคะคุณเดชเบี้ยแก้กับตะกรุดนะเบี้ยแก้เนี่ยเขาเรียกเบี้ยแก้เขาเรียกเป็นอะไรเป็นอะไรคะคุณเดชเป็นอันเป็นองค์หรือเป็นอะไรอะ
ตัว
อ๋อเป็นตัวเหรอคะเบี้ยแก้เบี้ยแก้เนี่ยนะคะ1,500 บาทนะคะแล้วส่วนตะกรุดเนี่ยนะคะคุณเดช1,200 บาท
คุณมดรู้ไหมว่าเบี้ยแก้พุทธคุณด้านไหนเบี้ยแก้นะครับกันคุณไสย
อ๋อ
เบี้ยแก้เนี่ยนะครับข้างในเนี่ยจะมีประหลอด
ค่ะ
เขาอัดประหลอดลงไป
แล้วขาวๆนี่อะไรนะเนี่ย
อ๋ออันนั้นเป็นท้องเบี้ย
ท้องเบี้ย
อยากเห็นไหมเดี๋ยวไปโชว์ให้ดู
นะคะ เอามาดูซิคุณเดชเป็นยังไงเบี้ยแก้อ่าใช่
จริงหรือเปล่า คุณเนี่ยผมโชว์ในรายการเลยเด้อเอาเดี๋ยวทีมงานตัดภาพไปที่คุณมดกันสิครับ
แน่นอนไม่คุณเดชเขาชอบโชว์คุณเดชเขาชอบโชว์
ไม่ใช่จะโชว์ให้ดูว่าเบี้ยแก้เป็นยังไง
ชอบอ๋อ
เบี้ยแก้ของผมนี่เป็นสายอ่างทอง
ไม่เวลาเขามีของดีเขาก็จะชอบเอามาโชว์ในรายการนะคุณเดชนะคะ
ทำไมอ่ะนี่ไงเดี๋ยวทีมงาน
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะประหลัดขิก
นี่คุณผู้ชมนี่เบี้ยแก้เป็นอย่างนี้เคยเห็นกันไหมเนี่ยคืออย่างนี้เบี้ยเนี่ยนะครับถามว่าทำไมผมต้องห้อยเบี้ยแก้คือเบี้ยแก้ในกันคุณไสย
เบี้ยแก้ นะ อืม อืม
กันคุณไสยกันลมเพลมพัดกันผีกันอัตวิบัติ
อืม
กันดวงตก คือกันได้หมดอะเบี้ยแก้ของผมเนี่ยลูกทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับเป็นสายอ่างทอง
อืม
หลวงปู่อ่อนวัดเขียนลูกทางด้านขวานี่นะครับเป็นของอาจารย์อภิชาติชินโชติเนี่ยลักขาวๆที่คุณพูดเนี่ยเป็นท้องเบี้ย
ไหนดูดิไหนขอดูหน่อยสิคุณเดช
เบี้ยเนี่ยจะต้องมีฟัน32ถ้าถามว่าทำไมรุ่นนี้ถึงสร้างน้อยแค่99ใบเพราะ
โอ้โห
เบี้ยมันต้องใช้ฟัน32 แล้วต้องกรอก
เบี้ยก็คือเบี้ยก็คือหอยเนี่ยมดพูดถูกป่ะ
หอยที่มี32ฟัน
อ๋อ
หอยที่มี 32ฟันแล้วก็ถ้าเป็นสูตรของทางอ่างทองเนี่ยนะครับก็จะเรียกประหลอดเดินเข้าโดยใช้นี่โดยใช้หญ้าคาเป็นสะพาน
อืม อือหือ
โดยใช้หญ้าคาเป็นสะพานแล้วให้ประหลอด
นี่ อันนี้นี่คุณเดชเอาไว้ที่ไหนในร่างกายเนี่ย
อันนี้นอกเรื่องแล้วมานี่
ฮะ <laughs> ไม่
มานี่คุณนอกเรื่องแล้วมานี่
ไม่คุณดูคิดดูสิถ้ามดแล้วมดเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยมดจะแขวนยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไร มีคนแขวนอยู่เคยเห็นอยู่
ผู้หญิงเนี่ยนะเหรอแล้วทำไงก็มัดไว้ที่เอวอย่างเงี้ยเหรอ
มี แล้วก็มันไปที่เอวจะเป็นไร
เอามัดไว้อย่างงี้แล้วเวลาไปไหน <laughs> โอ้โหคุณเด่นลองนึกถึงเลย
ผมกลัวไอ้ข้างหลังมันตั้ง
<laughs> ประหลาดคิด
เอากลับมาเรื่องเบี้ยแก้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับเบี้ยแก้เนี่ยถามว่าทำไมรุ่นของหลวงปู่โสรสสร้างน้อยเพราะว่ากว่าจะหาฟันได้32ซี่เนี่ยเท่ากับอาการมนุษย์
อ่าฮะ อืม
มันหายาก
อ๋อคือมนุษย์เนี่ย32ประการคือเบี้ยเขาต้องมี 32 อืม
ถูกแล้วเขาก็กรอกประหลอด เขาก็กรอกประหลอดลงไปแล้วอุดด้วยชันโรง
ปลาประหลอดคืออะไรอ่ะ
ประหลอดก็คือประหลอดเนี่ยจะประหลอดเป็นอะไรนะคุณก็เนาะ
หมายถึงอะไรประหลอดคือยังไงอ่ะ
ประหลอดมันเป็นธาตุมันเป็นธาตุอย่างหนึ่งที่อยู่ในดิน
อ่าฮะ ไม่คือเราไม่รู้จริงๆนะ
ก็กำลังจะเล่าให้ฟังนี่ไง
ใช่ถ้าผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้ก็ได้
ธาตุที่อยู่ในดิน แล้วเวลาจะเรียกประหลอดเนี่ยเขาเอาไข่เน่า
อ่าอ่าไข่เน่าทำไง
เอาไข่เน่าไปดักโทษเอาไข่ไปดักไม่ไข่เน่าโทษทีเขาเอาไข่ไปดักในน้ำเน่า
อ่าฮะ
ไอ้ที่คลองซอยอ่ะ
อ่า
เล็กๆอ่ะตามท่ออะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าอ่าอ่าฮะ
แล้วประหลอดมันจะไปกินไข่
หรอ
พอประหลอดมันกินไข่ปุ๊บเนี่ยมันต้องทำพิธีพลีโอ้ยเรื่องนี้ยาวเอาเป็นว่าคือมันทำยาก
อือหือ หรอ เอออยากรู้จังเลย
เขาเลยสร้างแค่ 99ผมเลยเนี่ย
อ๋อ
ติดตัวอยู่ตลอดเวลาผมไปไหนผมเคยเจอผีไหมล่ะผมก็ไม่เคยเจอผี
อืม หรอคือหมายถึงว่าเขาต้องเอาไข่ทั้งใบเลยดิบๆเนี่ยนะ
ไม่ใช่ก็ตอกไงตอกก็ล่อมันเข้าลงไปดิ
อ่ะ หรอโอ้โหไม่เข้าใจ
สมัยก่อนหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอาหมูผมเดี๋ยววันหลังจะนั่งถามอาหมูออกรายการสมัยก่อนเนี่ยนะ
เออถามแกนะเรื่องเบี้ยแก้เป็นยังไงอ่ะเนาะ
คือในประเทศไทยเนี่ยมีไหนๆก็คุยเรื่องเบี้ยแก้แล้ว
อ่าใช่ใช่
ในประเทศไทยมีเกจิอยู่2รูปที่ทำนั่งสมาธิอยู่กลางลานที่วัดเนี่ยนะ
อือหือ ค่ะ
แล้วก็เรียกประหลอดขึ้นมาวิ่งขึ้นมาที่มือได้มีอยู่2รูป
อืม
1หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
อืม
2นะครับหลวงพ่อฉายวัดบรมบุ เรียกประหลอดมาแล้วเอามากอกใส่เนี่ย
อือห
แต่ว่าถ้า
ื อ
ทางสายอ่างทองเนี่ยนะฮะอย่างหลวงปู่อ่อนวัดเขียนหลวงพ่อซำวัดตลาดใหม่เนี่ยเกจิเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือเอาเบี้ยเนี่ย วางในถาด นะฮะแล้วก็เอาหญ้าคามาเป็นสะพาน
อือหือ
แล้วก็ อธิษฐานจิตให้เบี้ยเนี่ยวิ่ง เดินเข้าไปในหญ้าคาเนี่ยแล้วก็วิ่งลงไป
อืมแล้วทีนี้เนี่ยนะอย่างมดอย่างเงี้ยนะมดอาจจะแบบว่าเออเราเป็นผู้หญิงแล้วเราอยากรู้พอรู้เสร็จเนี้ยแล้วมดจะรู้ได้ไงว่าในเบี้ยแก้เนี้ยมีประหลอดหรือไม่มีประหลอดก็ไม่รู้อีกใช่ไหม
เนี่ย เป็นคำถามที่ดีมาก
เออก็นั่นน่ะสิแล้วใคร
เบี้ยแก้เนี่ยนะคุณผู้ชมคุณมดมันต้องเขย่าดูมันจะมีเสียง
อืมอืม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุกกุกกุกเพราะว่าตัวประหลอดมันวิ่งอยู่ข้างในกุกกุกกุกแต่ถ้าจะเป็นของสายอ่างทองเนี่ยมันจะกุกกุกแบบเสียงทรายอ่ะ
อ๋อ อืม อืมไหนลองฟังดูนะ
เขย่าตรงนี้คุณไม่ได้ยินหรอก
หรอต้องเขย่ายังไงอะ
เพราะว่าต้องถอดอันนั้นออกมา
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าเวลา จากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้
อืม
นะครับก็ผมเคยไปพักอาศัยอยู่ที่หนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคืนนั้นเบี้ยดิ้น
เบี้ยของคุณเด็ดเองอะนะ
ดิ้น
หรอ
ดิ้นเลยดิ้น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 เฉยๆก็ดิ้น
อืม
คือไอเราก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นจนเช้ามาก็คนที่ไปด้วยก็มาบอกมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ
อืม
มีคนมาจ้องอยู่ที่หน้าต่าง
อ
ผีแล้วก็ไปรู้มาว่าไอ้ที่เราไปพักนั่นนะผีดุ
ื ม อ๋อ
แต่เราไม่เจอเราไม่โดนเราไม่เป็น
อ๋อแต่ว่าเบี้ยเนี่ยเขย่าดูเบี้ยเอออ๋อ
ผีจะกลัวว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเบี้ยเนี่ยมันยากแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตามสูตรอาศัยวัดกลางบางแก้วนะครับ
เออ อืม ค่ะ
ต้องเสกเบี้ยให้เดิน
อือหือ
ต้องเสกเบี้ยให้เดินได้ถึง
เดินยังไงอะคือเดิน
เดินแบบเต่าตุ๊ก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 
อ๋อ
ตุ๊กตุ๊กแบบนั้น
อือหือ
นะครับถือว่าสำเร็จแล้วเบี้ยผมทั้ง2ตัวที่มีอยู่เนี่ย
อืม เดินได้
เดิน
เหรอแล้วคุณเดชรู้ได้ไงว่าเดินไม่เดินอะ
เดินเดิน เดินตอนเสกไง
อ๋อเหรอ
เดินตอนเสกไม่ให้เดินให้ผมเห็น
อืม อ๋อฮะ
ก็ถือว่าเป็นมงคลวัตถุเป็นเครื่องรางแล้วกันนะครับเป็นเครื่องรางผู้หญิงใช้ได้เด็กใช้ได้นี่ยังมีเบี้ยจันนะ
ค่ะ อือหือ
จะดูไหม
เบี้ยจันเป็นยังไงอะ
จะดูไหม
เล็กๆกันเหรอใช่ไหมอ๋อเคยเห็นที่แบบเป็นตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อยนี่ป่ะฮะ
จะดูไหม ใช่ใช้แทนเบี้ยแก้
เอา อ๋อเอาไว้พกใช่ไหมคะ
มีมาเหมือนกัน แต่ต้องเอื้อมไปหยิบ
เอ้ยไม่ส่วนมากมดเห็นนะเซียนพระนะเขาชอบเบี้ยจันอะเล็กๆเนี่ยนะเอาไว้ห้อยตามกล้องส่องพระคุณเด็กเคยเห็นป่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอโชว์นิดนึงฮะทีมงานเอาแบบจัดกันง่ายๆแหละเพราะว่าผม
เล็กๆใช่ไหม ค่ะ
จัดทีวีแบบง่ายๆนะ
เบี้ยจันอันนี้
เบี้ยจันนะว่าให้เด็กๆแขวนเนี่ยอันนี้เบี้ยจัน
อืม ใช่ตอนสมัยก่อนเด็กๆเราจะเห็นเด็กแขวนที่แบบตาม
อันนี้เบี้ยแก้
ผูกที่เอวใช่ไหมคุณเดช
อันนี้เบี้ยแก้อันนี้เบี้ยจันเห็นไหม
กันผี
เรารู้ไหมว่าตะกรุดที่เห็นที่ห้อยข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกตะกรุดอะไร
ตะกรุดอะไรคะ
ตะกรุดปราบเมีย
อือหือ
<laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกเครื่องรางของขลังเต็มอันนี้สายมอน
เหรอ ถึงว่า ตามเป็นพวน
<laughs> นะครับก็ว่ากันไปนะครับสำหรับเรื่องราวเบี้ยแก้นะครับใครอยากจะได้นะครับก็
ค่ะ ใช่
สร้างน้อยจะหมดหรือยังก็ไม่รู้คุณมด
เดี๋ยวมดจะติดต่อพี่เขาให้มาว่าให้ในรายการค่ะ
เนี่ย คุณลองถามฝ่ายประสานงานเขาดูว่ายังพอแบ่งให้คุณผู้ชมได้เช่าบ้างไหม นะครับเพราะว่าสร้างแค่99ใบนี่คุณมดต้องขอมาสัก 20ใบ
ใช่ ต้องขอพี่เขาค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมได้เช่ากัน
1,500 บาทเท่านั้นเองนะคะใช่ค่ะ
1,500 บาทนะฮะนะครับแล้วก็ตะกรุดโสรสเนี่ยนะครับสร้างเขาสร้างกี่องค์เนี่ย
อืม
สร้างกี่ดอก
สร้าง 500ดอกค่ะ
อ๋อสร้างแค่ได้แค่500ดอกนะฮะ
ใช่ค่ะตะกรุดใช่ไหมตะกรุดมหาระงับยาว6นิ้ว
อ๋อ
500ดอกนะคะ
นี่
ดอกละ1,200 บาท
ยังไม่หมดนะ
ทำไมอ่ะ
เสียดายวันนี้ไม่รู้ว่ามีแต่มหาระงับเพราะทีมงานผมเห็นหมด ผมแขวนมหาระงับอยู่
อ๋อหมายถึงว่าสะพายแล่งมา
เคยเห็นว่า ดอกใหญ่ๆอ่ะแต่ทีมงานเขาเคยเห็น
ไม่รู้อ๋อ อ๋อ เขาเพื่ออะไรอะมหาระงับนี่คืออะไรอะ
ชื่อก็บอกจริงๆอ่ะชื่อเขาเรียกตะกรุดมหาจักรพรรดิ
ฮะ
ตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับสืบทอดมาจากอยุธยาเขาเอาไว้ให้แม่ทัพนายกอง
อื มอืมเอาเวลาออกศึก
มีเดชมีตบะถูกมีเดชมีตบะเอาไว้ใช้งานคนเป็นเจ้านายคน
อืม อืม ถึงว่าเลยคุณเดชนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย
ทำไม
น้องๆกลัวกันเกลียวเลย
กลัวว่าผมทวงหนี้มั้ง
<laughs>
ไม่หรอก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 คือตะกรุดมหา
ค่ะ
จักรพรรดิตะกรุดมหาระงับเนี่ยชื่อท่านก็บอกอยู่แล้วตำรับตำราเนี่ยสืบทอดมาจากวัดประดู่ในทรงธรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
อยุธยาแล้วก็แตกแขนงออกมาเป็นสายแม่กองมั่งสายหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าสายหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาแล้วก็เนี่ยมาสายเนี่ยทางปราจีนบุรีเนี่ยหลวงปู่โสรสเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ อืม อือหือ ยาว6 นิ้ว6 นิ้วกับครึ่งฟุต ใช่ไหม
แต่ของผมมาฟุตหนึ่ง
โอ้โห
ของผมมาฟุตหนึ่ง
อือหือ
เอ้ย เกือบฟุตเกือบฟุตเกือบฟุตได้นะฮะทีมงานวันนี้ไม่ได้แขวนมาไม่งั้นจะโชว์ตะกรุดให้ดู
อือหือ
ตะกรุดมหาระงับปฏิโทอันบลักคักเลย
สัปดาห์ หน้าสัปดาห์หน้าได้โชว์อยู่แล้ว
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
เอาแค่ตะกรุดปราบเมียนี่ก็ฮือฮากันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
เหรอ
ดอกเนี่ย
อือหือ
ดอกนี้ ไม่มีอีกแล้ว
อือหือ
สายมอนสายมอนเอ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาก็ติดต่อที่เบอร์คุณมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะวัตถุมงคลทุกวัตถุรับเมื่อไหร่
วัตถุมงคลเนี่ยนะคะ
ครับผม
รับวัตถุมงคลได้ 23 พฤศจิกายนค่ะค่ะรับจองที่ไหนรับที่นั่นนะคะ
ครับผม อ๋อ
วัตถุมงคลเนี่ยทุกรายการที่เหลือจากการสั่งจองค่าบูชาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม
แล้วก็แม่พิมพ์ทั้งหมดเนี่ยจะทำลายหลังจากที่เสร็จพิธีก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าตะกรุดมหาระงับเนี่ยตอนเปิดจองเนี่ย1,200แต่หลังที่ปิดการจองไปแล้วอาจจะขึ้นเป็น2,000หรือเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ทางวัดเขาใช่
อืม ผมว่าไม่เหลือหรอก ผมว่าไม่เหลือหรอก
ค่ะมีแค่500ดอกเองนะคะ
นี่ก่อนปิดรายการเหลือกี่นาทีทีมงานเดี๋ยวจะโชว์ตะกรุดโทนให้ดูตะกรุดโทนหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง
ค่ะ ค่ะ ตะกรุดโทน อือหือ
ดอกนี้นะหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนี่เป็นเกจิอาจารย์ทางคนทางสระบุรีนี่เคารพนับถือท่านมาก
ค่ะ ไม่คุณเดชถ้าเกิดสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะเขามีของขลังมีตะกรุดมีอะไรอยากจะรู้อย่างเงี้ยคุณเดชให้เบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้เบอร์เป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
ส่วนตัวฮะไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าเอานะหาไปเปิดซื้อดูเอาแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
นี่ตกลงนี่รายการแนะนำพระเครื่องตัวเองหรือว่าอะไรยังไง
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
<laughs> เอาย้ำกันอีกทีสำหรับวัตถุมงคลของ
ค่ะ
หลวงพ่อโสรสหลวงปู่โสรสนะฮะ
ใช่ค่ะรุ่นรวยทันใจ
จะจองก็ รวยทันใจ
นะคะ
ก็ติดต่อได้ที่คุณมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หมดจบเวลาแล้วมั้งหมดรายการแล้วยัง
ใช่หมดแล้วค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามาฟังข่าวการกุศลนะคะในช่วงข่าวสารวงการพระกันค่ะ
นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะ เนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียว สีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้ว ท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทัพราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมาก หรือถ้าเทหล่อออกมาแล้ว ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน ปี 2555 จึงนับว่าต้องเป็นตำนาน เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้า อกเหลาหน้าฐาน ปี 2485 วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียวจำนวนเพียง 50 องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ 500,000 บาทมาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันนอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตาพร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี 2485 มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่3กำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี 2555 ปีมะโรงจึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกวัดไตรมิตรวัดเอี่ยมวรนุช 7-Eleven ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขาศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมีและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททองและมหาพุทธาภิเษกณวัดโสธรวรารามรายได้สมทบทุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ5รอบสั่งจองได้ที่กรมอนามัยและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ งดงาม ล้ำค่า มหามงคลแห่งยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และทรงพระราชทานนาม พระพุทธเมตตาเสนานาถ จัดสร้างโดยกองทัพบกเพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สั่งจองได้ที่ธนาคารทหารไทยกองทัพบกและหน่วยทหารทั่วประเทศ มหาพิธีพุทธาภิเษกณพุทธมณฑล3 วัน 3 คืน